มาดูการปราบปรามการใช้ประโยชน์จากที่ดิน แต่ว่าไม่มีเอกสารสิทธิ์นะคะในพื้นที่จังหวัดเชียงราย
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็สนธิกำลังกันบุกยึดสวนส้มของนายทุนกว่า 400 ไร่ทีเดียวนะคะ บนยอดดอยสะโง้จังหวัดเชียงรายค่ะ ซึ่งทางด้านกอรมนจังหวัดเชียงรายนะคะสนธิกำลังทหาร ป่าไม้ตำรวจภูธรเชียงแสน ตรวจสอบไร่ส้มนะคะขนาดกว่า 400 ไร่ บนดอยสะโง้ค่ะบ้านศรีดอนมูลหมู่ 7 ตำบล ศรีดอนมูลอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย โดยจากการตรวจสอบนะคะพบว่าเป็นพื้นที่ที่ไม่มีการออกเอกสารสิทธิ์ตามที่ชาวบ้านร้องเรียน ซึ่งก็มีการปลูกส้มกว่า 10,000 ต้น มีบ้านที่พักอาศัย1หลัง แล้วก็โรงเรือนเก็บอุปกรณ์ในการเกษตร แล้วก็โรงรถอีก1หลัง พร้อมรถกระบะ1คัน จึงตรวจยึดเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ นายนันทภพอัศวสุขเจริญค่ะหัวหน้าคนงานก็บอกว่าทำงานที่สวนส้มแห่งนี้มากว่า 2 ปีแล้ว ดูแลคนงาน 20 คน โดยมีนายปรีชาอัศวสุคนเป็นผู้ว่าจ้าง แล้วก็เป็นเจ้าของสวนส้มแห่งนี้ แต่ว่าไม่ทราบเรื่องสิทธิ์ในการครอบครองที่ดินนะคะ ทางด้านพลตรีพรชัยดุริยพันธ์รองผู้อำนวยการกอรมนจังหวัดเชียงรายก็บอกว่าจากการตรวจสอบก็พบว่ามีการทำผิดกฎหมายที่ดิน และพระราชบัญญัติป่าไม้พุทธศักราช 2484 ซึ่งเป็นพื้นที่สาธารณสมบัติของแผ่นดิน จึงต้องยึดพื้นที่ทั้งหมดเอาไว้ก่อน แล้วก็เรียกนายปรีชาที่เป็นเจ้าของเนี่ยมาสอบสวน เพื่อดำเนินการตามกฎหมายก่อนที่จะส่งฟ้องศาลนะคะเพื่อที่จะส่งคืนพื้นป่าแห่งนี้กลับคืนสู่ชุมชนค่ะ